สวัสดีครับ จากช่องพ่อเซียนนาพู่พารวยนะครับ เอา ก่อนที่ไปเบิ่งสรุปของเซียนใดนะครับ ขอฝากคำเตือน คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนในทางการทำผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ด้วยความปรารถนาดีจากช่องพ่อเซียนนาพู่พารวยนะครับ เอาก่อนจะไปเบิ่งเพียงกับเบิ่งคำเตือนนะครับ ดูเซียนท่านแรก เซียนหวย พ่อค้าตลาดนาพู่นะครับ เป็นเลขมาครบบนล่างนะครับ ครบบนครบล่าง 89215 นะครับ มันก็จับคู่ 89 82 81 85 92 91 95 21 25 15 นะครับ เพิ่นก็ได้จับคู่ให้นะครับ 15 25 92 95 85 นะครับ มักชุดใดนะครับก็เลือกชุดนั่นนะครับ อันนี้เป็นของพ่อค้าในตลาดนาพู่นะครับ มักชุดใดก็เลือกชุดนั้นเลยนะครับอ้าวเบิ่งเซียนต่อไป อาจารย์หินพารวยนะครับ วิ่งบนล่าง 7 กับ 9 นะครับ ขีดเส้นไว้ที่ 7 นะครับ 70 75 79 นะครับ เป็นของอาจารย์หินพารวยนะครับเลขวิ่งนะครับ บนล่างนะครับ มักบอนะครับเอาเป็นของต่อไปก็เป็นของหวยธูปแม่ตะเคียน วัดจำปาบ้านนาพู่นะครับ 739 นะครับ 739งวดก่อนได้ 577 นะครับงวดนี้ได้ 739 ครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเอาเบิ่งนะครับ มีของ อาจารย์หินวิ่ง 7 กับ 9 70 75 79 นะครับ ของอาจารย์หินพารวยนะครับ อันนี้ก็ของพ่อค้าในตลาดบ้านนาพู่นะครับ เพิ่นวงกลมให้ 15 25 92 95 85 งวดวังหนึ่งนี่ 03 นะครับ งวดเมื่อกี้นี่นะครับ 03 นะครับ อ้าว มักนำบ่นะครับ ถ้ามักนำเพิ่นก็จัดครับ ถ้าบ่มักก็ผ่านนะครับ เอาท้ายนี้พ่อเซียนนาพู่ก็ขอให้เอฟซีกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ต่อไปสิเป็นเซียนของท่านใดนะครับ ของเซียนท่านใดนะครับ ท้ายนี้ก็พ่อเซียนนาพู่ขอกราบสวัสดีครับ